อ่ะลดสถานะอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็
ครับครับใช่ใช่
ครับผม
แฟนๆเหมือนห่างหายไปเอาวันนี้ใจชื้นขึ้นมาแล้วได้กลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งแฟนๆมาให้การต้อนรับเยอะไหมคะ
ครับ เยอะมากครับทั้งโอ้โห
เยอะมากครับ
มาอ่าพี่ๆมาทั้งหลายท่านเลยแล้วก็ทั้งเสียงด้วยเมื่อกี้เสียงเสียงกรี๊ดทำให้ทำให้ผมตื่นเต้นเลยนะเมื่อกี้
ใช่ <laughs> ตกใจ
ทีแรกทีแรกตอนนั่งอยู่ในห้องตอนตอนนั่งอยู่ในห้องทีแรกอ่ะผมก็ก็โอเคนะก็ก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นมาก
ใช่ยังไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น
ทีนี้ออกมาได้ยินเสียงกรี๊ดแค่นั้นแหละครับพี่
เออ
ไปแล้วใจวิ่งหนีไปทางไหนไม่รู้
ใช่ครับ
มันทำแฟนคลับเรายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมหรือว่าทำให้แบบหายไปบ้างอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
จริงๆในความคิดนุกๆว่าก็ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ใช่ในความรู้สึกเราก็คิดว่าเหมือนเดิมใช่ครับผม
พี่ ใช่ ใช่
อืม
คือตอนนี้น้องนุ๊กโสดแล้วอะไรเงี้ยเนาะตามข่าวหลายคนก็เชียร์ให้ปายมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ครับ
เออ
ครับ
เออยังไง
จริงๆจริงๆการที่เราลดสถานะจิ้นนี่ไม่ใช่ว่าเราลดแล้วเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือเราลดแล้วเราจะห่างเหินกันคือจริงๆเรา
อ่ะ
อยู่ด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมครับตลอดเลยบางบางบางครั้งอาจจะอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนคู่ซี้กันธรรมดาเลยอ่า
การ ใช่การที่พวกเราลดสถานะจิ้นหนึ่งเลยคือเพราะเรื่องงาน
ใช่ครับผม
อ่าเป็นเป็นเรื่องงานเป็นเป็นเป็นหลักเลยเพราะว่าในบางครั้งพี่ๆเขา เอ่อเรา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 เป็นคู่จิ้นเนาะต้องเข้าใจว่าเราเป็นคู่จิ้นก่อนแล้วบางครั้งไปไปงานเดี่ยวหรือนุกไปงานเดี่ยวอย่างเงี้ยอ่าบางครั้งมันก็จะติดภาพจำที่เป็นคู่จิ้นเขาจะถามว่าเอ้ยทำไมสมมติไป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 แสดงหนังเอ้ยทำไมปายมีปายแล้วไม่มีนุกเออนุกไปอย่างเงี้ยมีนุกไม่มีปายเราก็แค่
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนกับจะจะจะอ่าลดไอ้นี่คู่คู่จิ้นลง
ใช่ครับผม
ทำทำให้เขาเข้าใจว่าเออปายก็ไปงานเดี่ยวได้นะใช่
เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพขึ้นครับผม
อ่ะแต่กลับไปเองเคยได้ได้ได้เห็นกระแสไหมพอว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วหลายๆคนเชียร์เราให้กลับไปแบบอ่ะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เออ
ก็เห็นกระแสอยู่ครับแต่ก็เราก็ยอมอ่า ถือว่าการการทำงานมันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะเพราะอย่างนุกไปทำงานที่อื่นมันก็จะมีกระแสตีกลับมานะครับก็เราว่าลดสถานะคู่จิ้นเพื่อให้เราทำงานได้ได้เปิดเปิดโลกกว้างมากขึ้นครับ
ใช่ ใช่ครับ เราคุยกันตลอดเราเราเราเข้าใจกัน
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้ต่อไปถึงแม้เขาจะโสดแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ทำงานด้วยกันเหมือนเดิมเป็นมิตรภาพที่ดีด้วยกันเหมือนเดิมครับใช่
ครับ เป็นมิตรภาพเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้แหละ
ใช่ครับผม
เออแต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พูดถึงงานงานแยกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยงานคู่จะมีอีกไหมคะ
ครับ มีมีตลอดครับงานคู่งานคู่ก็จะมีด้วยกันไปตลอดเลย
มี ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็จะมีเป็นบางครั้งสมมติอ่าอย่างหนังที่นุกถ่ายที่ที่นุกถ่ายเตรียมที่จะปล่อยแล้วก็คือหนังปานีหรือหนังท่าแร่
ใช่ครับผม
ก็ปายก็ไม่ได้ไปแสดงด้วยก็เพราะว่ามันมันเป็นหนังเกี่ยวกับนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่แต่แต่ปายเขาก็จะมีหนังนะ
ใช่ไปเล่นฟุตบอลไม่เป็น
อ๋อเหรอเห
<laughs> ใช่
ใช่
รอเหรอก็คือต่างต่างคนต่างแยกย้ายไปไปทำงานแหละฉะนั้น
มี ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่อยากให้ติดภาพคู่จิ้น
ใช่แต่ถามว่าเรามีงานคู่กันไหมอันนี้
มากนัก
มี
ตอบเลยว่าเรามีงานคู่กันตลอดอยู่แล้วใช่แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แต่ว่าพอสมมติว่าเราแยกกันไปทำงานเนาะมันมีคิดถึงกันบ้างไหม
เออ
อ่า
ก็จริงๆแล้วมัน เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะเนาะ
ใช่
อ๋อแต่
ความความที่เราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็น buddy คือเราเป็นทุกอย่างด้วยกันอยู่แล้วถามว่าคิดถึงกันไหมคือเราทั้งสองคนมันสนิทกันมากเนาะไปเนาะอ่า
อ่ามันเป็นความเคยชินที่มีกันอยู่บนเวทีเสมอเลย
ใช่
อย่างที่ปายเคยบอกว่านุกก็คือความมั่นใจของปายอ่าแล้วก็ใช่ครับผม
เคยชินเคยชินพี่
เคยชินแล้วพอต่างคนอย่างสมมติว่าเราโดนกระแสดราม่าเราปรึกษาพูดคุยกันยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็พูดคุยกันครับพูดคุยกันตลอดว่าปรึกษากันว่าอ้าวเกิดเรื่องนี้มาเกิดเรื่องนี้มาเราก็
ตลอด
ครับ
ช่วยกันหาทางแก้ไขครับผม
ให้กำลังใจกันแล้วกัน
ครับผม
อะอย่างพอคู่จิ้นแยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ยบางบางคู่เขาจะมีดราม่าเนอะว่าแบบไม่อยากให้ไปคู่กับคนอื่น
ครับครับ
บ้านเรามีบ้างไหมฮะ
ก็ก็ก็นี่แหละครับประเด็นนี้แหละที่ที่พวกเราถึงได้อ่าลดสถานะคู่จิ้นลง
ใช่ครับ
ใช่
มีมีมีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างมีบ้างแต่แต่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะตอนนี้โอเคแล้วพี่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 
อ่า
เอฟ ซี เขาน่ารักเขาเข้าใจครับ